มาทุกคนวันนี้มีวิธีปอกไข่แบบใหม่มาให้ดูนะครับ อันนี้ผมไปดูเขามานะเขาบอกว่าถ้าใครที่ต้มไข่ต้มแล้วปอกออกยากมีวิธีปอกง่ายๆด้วยวิธีการแบบนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเขาทำยังไงผมทำตามเขาเนี่ยได้ผลหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> บอกงี้ นี่เขาบอกปอกงี้ นี่ปอกแค่นี้ ถ้าปัญหาที่ต้มไข่แล้วไข่มันติดแล้วมันปอกยากครับ นี่ปอกนี้แล้วก็อีกข้างหนึ่ง นี่ปอกแค่นี้ นี่ แบบนี้ นี่เรียบร้อยเป็นงี้ เสร็จแล้วทำไงบอกทำงี้นี่เขาบอกมาไม่รู้ทำได้หรือเปล่านี่ผมลองดูนะลองทำตามเขานะ อุ้ยได้จริงๆฮะบอกเป่าแล้วหลุดแบบนี้เลย เออ เนี่ยเพื่อนๆลองไปทำดูนะ เออ ได้จริงๆด้วย เป่าออกไม่ต้องแกะแกะแล้วมันติดเนี่ยโอเค